วันนี้นะคะอุ้มจะพามารีวิวมือถือในราคาเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นค่ะ กับ Tecno Mobile Spark 6 นะคะ จริงๆในซีรีส์นี้ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันก็คือตัว Spark 6 ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Spark 6 Air แล้วก็ Spark 6 Go นะคะ แต่ที่ราคานี้สเปคนี้ค่ะ ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนกับ Spark 6 จะเป็นยังไงจะทำอะไรได้ไปดูกัน ไปเริ่มที่เรื่องแรกเรื่องของดีไซน์แล้วก็หน้าจอนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.8 นิ้วค่ะ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ HD+ นะคะ แล้วก็ถือว่าจัดการด้านหน้าเนี่ยออกมาได้ใหญ่จริงๆค่ะ ก็จะมีเพียงแค่ตัวกล้องนะคะที่เป็น Dot Display อยู่ด้านบนนะคะ ที่เป็นกล้องหน้าตรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็นตัวหน้าจอแบบเพียวๆเลย ด้านล่างนะคะ ก็จะใหญ่กว่าด้านบนอยู่นิดนึงนะคะ ถ้ามองจากตรงนี้ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ สีที่ทุกคนเห็นตอนนี้ค่ะ เป็นสีที่แบบเราไม่ค่อยเห็นในมือถือค่ายอื่นๆนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะเรียกว่าสี Ocean Blue ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีก 3 สีค่ะ ก็จะเป็นสี Comet Black นะคะ เป็นสีดำ แล้วก็จะเป็นสีนะคะ Misty Violet ค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงนะ แล้วก็จะมีสีสุดท้ายคือ Dynamic Orange ก็จะเป็นสีส้มค่ะสำหรับอุ้มสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบเอาน้ำเงินน้ำเงินเลยในความรู้สึกของอุ้มนะคะ วัสดุด้านหลังนะคะ ก็จะทำมาเป็นแบบเงาๆ แล้วก็จะมีเขียนว่า Tecno Spark ตรงนี้นะคะ ส่วนกล้องเนี่ยวางมาอุ้มถือว่าโอเคนะ ค่อนข้างจะ balance ดี แล้วก็จะมีที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ สามารถใส่ได้ 2 ซิมพร้อมกับ micro SD card ได้อีก 1 อันนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยให้มาแล้วที่ 64 กิกนะคะ ก็สามารถจะเพิ่มเมมได้ น้ำหนักเนี่ยถือว่าหนักพอสมควรนะคะ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมากับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมแปร์ค่ะ อุ้มว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปลุยๆหน่อย ต้องการใช้งานเต็มๆวันนะคะ แล้วก็ได้หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เนาะ จะรับออเดอร์เอาไปไว้ที่ร้านอะไรแบบนี้ อุ้มว่าเหมาะมากๆกับเจ้าตัวนี้ เรื่องต่อไปที่อุ้มจะพาไปดูค่ะ คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปเล่าให้ฟังไปดูสเปคไปนิดนึงทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยมาดูดีกว่าค่ะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงบ้างนะคะสเปคกล้องหลังเนี่ยถือว่าโอเคเลยก็คือมีเลนส์ความละเอียดสูงสุดที่ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์อื่นๆอีกนะคะ มันไม่ได้ดีแค่ความละเอียดค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมันมี AI Cam ตัว AI Cam เนี่ยมันจะวิเคราะห์ให้เราค่ะว่าเรากำลังถ่ายอะไรอยู่ เราถ่ายวัตถุ เราถ่ายต้นไม้นะคะ แล้วก็มันจะปรับแต่งให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการค่ะ ตัวนี้เนี่ยฉลาดมากๆแต่ที่เจ๋งสุดๆค่ะคือโหมด Beauty ค่ะ มันไม่ใช่แค่โหมด Beauty เพียงอย่างเดียวนะ คุณยังสามารถจะถ่ายนะคะ เพื่อปรับเนี่ย AI Body Shaping นะคะ ก็คือว่าคุณจะปรับให้หุ่นคุณเพียว เซ็กซี่นะคะ หรือว่าธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้นะคะคุณยังสามารถที่จะทำภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้อีกด้วยนะคะ ผ่านเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้คือสำหรับกล้องหลัง ตัวนี้มีดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือมันจะมีโหมด macro นะคะ ที่โหมด macro เนี่ยคุณจะสามารถถ่ายวัตถุเนี่ยใกล้ๆได้ที่ประมาณ 4 เซนนะคะ แล้วดูความคมชัดอุ้มว่าทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียวนะคะ เห็นรายละเอียดของภาพอย่างชัดเจนค่ะ หลังจากที่อุ้มลองไปถ่ายนะคะ เอากล้องตัวนี้ไปลองถ่ายถ่ายนู่นถ่ายนี่ค่ะ ตอนไปเที่ยว ผลปรากฏว่าภาพออกมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ถ้าเทียบกับมือถือในกลุ่มราคาเดียวกัน แล้วก็ยังสามารถจะซูมได้ถึง 2 เท่าอีกด้วยค่ะ อุ้มว่าจัด AI ตัวนี้ค่ะ มันจัดการเรื่องของสีออกมาได้ดีเลย แต่ทีนี้ใครจะถ่ายวิดีโออุ้มอาจจะติดนิดนึงตรงที่กันสั่นมันอาจจะเขาไม่ได้ใส่ตัวกันสั่นมาให้นะคะ ทีนี้เนี่ยกล้องหน้าเป็นยังไงบ้างค่ะ กล้องหน้าของเจ้าตัวนี้นะคะ มากับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยจะสามารถจะถ่ายนะคะโหมด Beauty หน้าเนียนกริบแบบที่ทุกคนเห็นกันตอนนี้ค่ะ มันเนียนจริงๆนะทุกคน เนี่ยดูสินะคะ แล้วก็ยังสามารถจะทำนะคะ ใช้กล้องหน้าเนี่ยทำภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกล้องในกลุ่มราคาประมาณเนี่ย 3,000 4,000 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียว เดี๋ยวจะไปกันต่อที่การเล่นเกมแล้วก็ performance การใช้งานกันบ้างนะคะ เนี่ยแหละจะ test ด้วย ROV เลยแล้วกันเนาะ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าราคานี้จะเล่นได้ยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นHigh frame rate ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น frame rate สูงสุดอยู่ที่ 30 fps ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะตกหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวชิปเซตค่ะ ที่เป็น MediaTek นะคะ Helio G70 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันถูกดีไซน์มาสำหรับมือถือราคาประหยัด แต่ว่าเป็น gaming chip เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถที่จะเอามาเล่นเกมได้เป็นอย่างดี แล้วก็ด้วยความที่เขาใส่แรมมาให้4 กิกที่ราคานี้นะคะ สังเกตดูว่าอุ้มยังสามารถที่จะวิ่งถอยหลังอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถจะปล่อย skill ออกมานะคะ ได้โอเคเลยทีเดียว ฆ่ามันฆ่ามันเรียบร้อยไป1นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะคะ จะเป็น Android เวอร์ชัน10 ค่ะ ครอบทับด้วย HiOS 7.0 นะคะแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถจะทำนะคะ Bluetooth Audio Share ได้สูงสุดถึง 3 เครื่องด้วยกันสำหรับคนที่ชอบนะคะ แล้วอุ้มก็ได้ทำการ test นะคะ ดู Netflix ให้ทุกคนแล้วนะคะ หลายๆคนอยากให้ test ว่า เอ๊ะ มันเป็น L1 หรือเปล่า สรุปตัวนี้จะเป็น L3 นะคะ ก็จะสามารถดู Netflix ได้ในระดับความชัดที่เป็น SD ค่ะ RAM ตัวนี้ให้มา4 กิกนะคะ แล้วก็ให้ ROM มา 64 กิก อย่างที่บอกไปว่าสามารถจะเพิ่มเมมได้สำหรับคนที่ต้องใช้ความจุได้เยอะๆอะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เนี่ยแบตมากับแบตขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ถึง frame rate มันจะไม่ใช่เป็น 60 แต่ว่าโอเคเลยทีเดียวนะ กับการเล่นนะคะ การที่มันใส่แบต 5,000 มาด้วยนะคะ ก็ยิ่งช่วยทำให้เดี๋ยวเวลาเราเล่นเกมเอยนะคะ หรือว่าเวลาเราใช้งานแล้วก็แบบบางทีเราอาจจะใช้มันเป็นเครื่องสำรองใช่ป่ะเราก็ไม่ค่อยใช้ชาร์จมันอะไรแบบนี้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องชาร์จมันบ่อยๆ แล้วก็ใช้งานมันได้นานมากยิ่งขึ้นต่อการใช้งาน 1 ครั้งต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะอ๋อแต่ติดนิดนึง พอร์ตมันเป็นพอร์ต Micro USB จริงๆ ถ้าใส่ USB-C มาให้เนี่ยจะเลิศเลอมาก แล้วด้วยความที่body เป็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยไม่ค่อยร้อน CPU เขาเนี่ยจะเป็น Octa Core 2.0 GHz นะคะ งั้นก็แปลว่าใครที่ชอบไปเล่นเกมเนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียว สรุปแล้วรู้สึกยังไงกับตัว Spark 6 บ้างนะคะ เวลารีวิวมือถือที่ราคาประมาณนี้อุ้มจะถามตัวเองตลอดว่าเราคาดหวังอะไร แล้วเราได้อะไรกลับมานะคะ Spark 6 เป็นตัวหนึ่งที่ Tecno Mobile ทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้เกินราคาในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอเองขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่เนาะตัวชิปเซ็ตที่เป็น MediaTek นะคะ Helio G70 ตัวนี้มานะคะ แล้วก็ตัว CPU เนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดี แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็กล้องหลังนะคะที่มาพร้อมกับ 4 เลนส์นะคะ ทั้งเลนส์หลักเลนส์ที่เป็นเลนส์ depth นะคะ เลนส์ macro แล้วก็เป็น AI ทำให้นะคะเราสามารถจะถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ คือมันอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าตัวเป็นหมื่นอะไรพวกนี้ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดใน description ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ได้ ย้ำอีกทีหนึ่ง 3,990 บาท กล่องเป็นอย่างนี้นะคะ กล่องหน้าตาอย่างนี้ ตัวเครื่องนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครสนใจอุ้มฝากตัว Spark 6 ตัวนี้ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ